เลิกจ้างตัดข้าวดีด หมักเทนเดอร์ 10 วันข้าวดีดย่อยเป็นน้ำนมครับพี่น้องครับ เรามาดูหลังหมัก 10 วันครับพี่น้อง นี่ครับ เรือเจ็ตสกีบกครับพี่น้องครับ ดินมันนุ่มมันวิ่งง่าย โอ้โหดินดำปีเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับฟางเฟิงละเอียดหมดเลยครับ โอ้ยฟางละเอียดเลยครับ แบบนี้วัชพืชหมดแน่นอนครับพี่น้องแล้วดูฟางครับ ฟางนี่เน่าละเอียดหมดเลยนะ
แหลกเลยอะ
แหลกละเอียดเลย ย่อยเม็ดข้าวดีดได้
มีไส้เดือนด้วย
มีไส้เดือนด้วย ถ้าย่อยเป็นน้ำนมแบบนี้ขึ้นคาดว่าขึ้นข้าวดีดขึ้นไม่ได้นะ ขึ้นไม่ได้ครับพี่น้องครับ จะรอหว่านข้าววันเสาร์นี้ครับพี่น้องครับ โอ้โหพี่น้องครับเป็นตะงึด ฟางเฟิงไม่เหลือเลยครับพี่น้องครับ วันนี้มากับคุณบอยโอ้โหเป็นตาซอนพี่น้องครับ เรามาติดตามกันอีกทีครับหลังจาก EP นี้แต่เบื้องต้นเมล็ดข้าวดีที่จับขึ้นมาย่อยสลายนะเป็นน้ำนมหมดเลยเม็ดบวมอืดหมดเลยนะครับแปลงนี้18ไร่เกี่ยวไปแล้วได้5เกียนเท่านั้นเองนะครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พามาชมนะครับแปลงนาที่มีปัญหาข้าวดีดและหมักเทนเดอร์ไปครับปัจจุบันอายุข้าว50วันครับพี่น้องครับ ดูครับข้าวดีดลดลงไปเยอะมากเลยครับเจ้าของประทับใจมากเลยนะครับแล้วก็ใส่แร่ภูเขาไฟใบหยกฉีดกิ่งทองไปครับเนี่ยครับใส่ใบหยกไปรอบนึงนะครับแล้วก็ฉีดกิ่งทองไป2ครั้งแล้วก็เริ่มต้นหมักด้วยเทนเดอร์ครับพี่น้องดูครับ ข้าวดีดหายไปกว่า 80% ครับ นี่คือผลงานที่ชัดเจนนะครับไม่ต้องจ้างตัดไม่ต้องจ้างถอนเปลี่ยนจากหมักและถอนมาเป็นหมักด้วยเทนเดอร์ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ